คุณกล้าขายวิญญาณให้ความสำเร็จหรือเปล่าครับ ในหัวข้อที่ 2 นี้ก็คือขายความสบายให้ความสำเร็จ คำว่าสบายในที่นี้ก็ตรงตัวเลยนะครับ ก็คือความรู้สึกที่มันสบาย ในยุคที่โทรศัพท์มือถือ1เครื่อง สามารถทำอะไรก็ได้หลาย ๆ อย่าง คนส่วนใหญ่มักจะไม่ชอบทำให้ตัวเองอยู่ที่นั่งลำบาก หรือทำให้ตัวเองอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากครับ คำว่ายากลำบากในที่นี้ ผมจะมองเป็น2มุมมองนะครับ ก็คือมุมที่ไม่ดี ก็คือการหาเรื่องใส่ตัวนั่นเอง แต่มุมมองที่2ก็คือมุมที่ดีครับลำบากเพื่อเติบโตมากขึ้นไงครับ เพราะอะไรทำไมคนสมัยนี้ถึงไม่ชินกับความลำบาก ก็เพราะว่าโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวนี่แหละ มันสามารถทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นการหาข้อมูลที่ไหนก็ได้ ซื้อของขายของที่ไหนอะไรไงก็ได้ ทุกอย่างอยู่ในโทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียวนะครับ ดังนั้นเลยไม่แปลกใจว่าทำไมยุคนี้ มันมีความรู้เต็มไปหมด แต่หลายคนกลับไม่ได้ใช้ชีวิตที่เติบโตเท่ากับความรู้ที่เขาได้รับ เหตุผลประการหนึ่งก็เพราะว่าคนเหล่านั้นไม่กล้าที่จะวางความสบายนั้นลงไงครับ และไปเผชิญกับความลำบาก ความลำบากในการที่จะต้องลงแรงลงเวลาเพื่อสร้างตัวเองครับ เพื่อสร้างธุรกิจ เพื่อสร้างให้ตัวเองเติบโตมากขึ้น ผมเชื่อนะครับว่าทุกคนไม่มีใครอยากลำบากหรอกจริงไหม แต่วันนี้นะครับคุณต้องยอมรับครับว่ามีกฎข้อหนึ่งแห่งความสำเร็จ นั่นก็คือมันจะมีวิญญาณแห่งความลำบากแฝงด้วยเสมอ ดังนั้นเราต้องเอาตัวเองนะครับ ออกจากเขตของความสบาย และทำให้มากขึ้น แต่ผมไม่ได้บอกนะครับว่าเส้นทางความสำเร็จของคุณมันจะดูเครียดนะครับ คุณสามารถออกแบบชีวิตการทำงานของคุณให้สนุกได้ ได้เจอกับสังคมดีๆ ทั้งในโซเชียลมีเดียหรือโลกแห่งความเป็นจริง ที่มีความคิดเห็นเหมือนกัน แบ่งปันมุมมองทัศนคติที่ดี จะได้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ เหมือนตัวผมเองครับ ทุกวันนี้ผมก็ยังไม่ได้สบายอะไร แต่ผมมีความสุข มีความสนุกที่ได้เจอกับเพื่อนๆใหม่ๆในทุกๆวัน มีความตื่นเต้นที่ได้รับความรู้ใหม่ๆ แม้ว่าความสำเร็จที่แท้จริง มันไม่ได้สบายเหมือนอย่างที่เราคิดเอาไว้ แต่เราสามารถออกแบบให้มันมีความสุข มีความสนุกกับสังคมของคุณได้ มันจะทำให้คุณเติบโตเร็วมากยิ่งขึ้นครับ